แบบฝึกหัด 7.4 การคาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ ข้อที่ 1 คาดคะเนน้ำหนักโดยเทียบกับน้ำหนักของสิ่งที่กำหนดให้ เขียนเครื่องหมายถูกนี้นะคะในช่องว่างนะคะ จากรูปนะคะคาดคะเนน้ำหนักนะคะ รูปนี้นะคะก็จะเบากว่ากิโลกรัม เบากว่า 1 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปนะคะ คาดคะเนน้ำหนักนะคะ รูปนี้ก็จะเบากว่า 3 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปนะคะ คาดคะเนน้ำหนักรูปนี้นะคะ ก็จะเบากว่า 5 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างนะคะ จากรูปนะคะ คาดคะเนน้ำหนักนะคะ ก็จะต้องหนักกว่า 1 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปนะคะ คาดคะเนน้ำหนักนี้นะคะ ก็จะต้องเบากว่า 4 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปนะคะ คาดคะเนน้ำหนักนี้นะคะ ก็จะต้องหนักกว่า 2 กิโลกรัมนะคะ